วันนี้ช่างเปิ้ลบุกมาที่อำเภอลานกระบือนะครับ มีเทศกาลอาหารของดีอำเภอลานกระบือนะครับ ตั้งแต่วันที่ หกถึงสิบสี่ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า นะครับ ที่วัดสุริฉายนะครับอำเภอลานกระบือ ไปกันเลยครับ
ภายในงานก็มีของขายมากมายเดินเข้ามาทางหน้าวัดนะครับ
ไม่
มาร้านแรกก็จะมาเจอร้านไก่ย่างแมงกะพรุนย่างน้ำมันงาก็มีปิ้งทั้ง
แมง ทั้ง
burn เลยถัดมาเป็นร้านโมจิครีมชีส
ส่วน
มีหลากหลายไส้ให้เลือกเลยครับ ปั้นกันสดๆใหม่ๆเลย ถัดมาเป็นร้านไก่ทอดเกาหลี มีให้เลือกเยอะแยะมากมายเลยครับร้านนี้เป็นร้านหอยทอด
ครับ
และร้านนี้เป็นร้านโรตีมาเล มีทั้งเคบับไก่และเคบับเนื้อ burn ไฟเพิ่มชีสสั่งพ่อค้าได้เลยครับใครสายขนมจีนน้ำยาทางนี้ก็มีขาย
ครับ
ไม่ว่าจะซื้อกลับบ้านหรือนั่งทานที่นี่
ไม่
และร้านนี้เป็นร้านผัดเส้นน้องออกัส มีหลากหลายเส้นเลยครับ เริ่มต้นที่ ยี่สิบสามารถเลือกได้เลย
สิบ
ร้านนี้เป็นร้านกุ้งแช่น้ำปลาเจ๊ทรายถนนคนเดิน
เจ็ด
วัตถุดิบสดๆใหม่ๆกันเลยครับ ช่างเปิ้ลเดินเข้ามามีของขายมากมายเลือกไม่ถูกกันเลย นี่เป็นมหกรรมอาหารหรือตลาดโอท็อปของดีอำเภอลานกระบือ ครั้งนี้จัดเป็นครั้งที่สามแล้วนะครับ ชาวอำเภอลานกระบือหรือใกล้เคียงมาเที่ยวกันได้ จัดตั้งแต่วันที่ หกถึงสิบสี่ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า เลย ตลาดจะเปิดตั้งแต่ สิบโมงเช้าถึง สามทุ่มครึ่งเลยครับ มาเที่ยวกันได้เลยถ้าใครหิวยามค่ำคืนหรือตอนมื้อเที่ยง และร้านนี้เป็นร้านก๋วยเตี๋ยวลุยสวนพันกันสดๆใหม่ๆเลยครับ และร้านนี้เป็นโมจิครีมชีส lover ร้านเสื้อผ้าก็มีมาขายกันเยอะเลยนะครับ และร้านนี้เป็นไส้กรอกนึ่งห้าบาท คนต่อคิวกันเยอะเลย และร้าน gift shop ของเล็กๆน้อยๆก็มีมาด้วย และร้านนี้เป็นร้านหางหมูที่ช่างเปิ้ลชอบ เป็นร้านหางหมูอบถังกรอบๆไม่ว่าจะเป็นผัดไทยโบราณที่นี่ก็มี เดินมาเหนื่อยๆทางนี้ก็มีร้านมะพร้าวน้ำหอมขายนะครับ และที่นี่ยังมีโดนัทชิ้นละสิบบาทอีกด้วย หลากหลายไส้หลากหลายหน้าเลย และร้านนี้เป็นร้านขนมปัง ชื่อร้านขนมปังว้าวว้าวมีหลากหลายไส้ให้เลือก แล้วช่างเปิ้ลมาเจอขนมโบราณ ช่างเปิ้ลเรียกเขาเรียกขนมถังแตกนะครับ มีงาโรยน้ำตาลอร่อยจริงเชียว ส่วนถัดมาด้านหลังวัดก็จะมีสวนสนุกให้เด็กเล่น และระบายสีขับรถโกคาร์ทก็มีกันครบเลยนะครับที่นี่ มาถึงแล้วน้องใบเล่ก็ขอสักรอบครับงานนี้ใบเล่บอกว่าสนุกมากเลยครับ เชิญชวนมาเล่นกัน เพื่อนๆชาวอำเภอลานกระบือหรือใกล้เคียงมาเที่ยวกันได้นะครับที่นี่ งานตั้งที่วัดแก้วสุริฉาย ถ้ามาไม่ถูกให้ search map ตามช่างเปิ้ลเลยครับ พิมพ์ไปตามนี้เลยเจอแน่นอน พอถึงหน้าวัดเลี้ยวซ้ายเข้าไปในวัดเลยครับ มีที่จอดรถ อย่าลืมมาเที่ยวกันนะครับ ตั้งแต่วันที่ หกถึงสิบสี่ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า นี้ มาชิมช็อปใช้กันครับ